การเขียน
การเขียน
จริงๆคำถามนี้นะครับเกี่ยวข้องกับจังหวัดในประเทศไทยด้วยประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีคำขวัญประจำจังหวัดตัวเอง
อ่า ใช่ครับ ครับ
นะครับลองทายก่อนครับว่าเอ๊ะคำขวัญที่ครูทอมจะท่องต่อไปนี้นะครับเป็นคำขวัญของจังหวัดอะไร เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะเอาลองทายสิครับจังหวัดอะไร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคใต้ใช่ไหมครับ
อ่ะแน่นอนครับมีเกาะมันต้องเป็นภาคใต้เอออาจจะเป็นภาคใต้หรือภาคตะวันออกแต่นี่เราใบ้ให้ว่าเป็นภาคใต้
ภาคใต้อ่ะ อืม
ทีมฮอนกฮูกลองตอบได้นะครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย
เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ต้องมีวัดเยอะด้วยใช่ไหมครับ
เอามีวัดมีวัดมีวัดครับวัดนี่มีอยู่ทั่วไปในประเทศไทยอยู่แล้ว อะไรนะครับ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีโอ้ถูกต้องเอาปรบมือหน่อยนี่
โอ้ ย
คำถามของเราเกี่ยวข้องกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับครูทอมถามว่าชื่อจังหวัดสุราษฎร์ธานีสะกดอย่างไร
ได้
ระหว่างข้อหนึ่งนะครับสุราษฎร์ที่ใช้ดอชดาหรือข้อสองสุราษฎร์ที่ใช้ตอประตักครับสิบห้าวินาทีจับเวลา
จับเวลา
เหมือนจะเคยเห็นตอประตักนะ น่าจะใช่
ห้าสี่สาม สองหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาแล้วทีมกอไก่ตอบว่า
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนั่นก็คือใช้
ตอประตัก
ตอประตักทำไมถึงตอบว่าตอประตักครับ
เคยเห็นนะครับ
เคยเห็นเคยเห็นที่ไหนเอ่ย
ในพจนานุกรม
โอ้ยในพจนานุกรมด้วยนี่มั่นใจว่าดูถูกต้องเป๊ะๆมั่นใจนะมั่นใจนะนี่ทีมฮอนกฮูกแล้วครับถ้าทีมฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
มั่นใจ
ข้อสองค่ะ
สอง
ข้อสองเหมือนกันเลยตอประตักทำไมล่ะครับ
คุณคุณค่ะ
อืมค่ะ
คุ้นๆเหมือนเคยเห็นนะครับเคยไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีไหมครับเคยไหมไม่เคยนะครับ
ผมเคยผ่านอย่างเดียวครับ
เอาเคยผ่านด้วย แค่ผ่านไม่แวะเที่ยวแล้วครับ
ไม่ได้แวะครับ
ไม่แวะครั้งหน้าลองไปแวะเที่ยวดูจังหวัดนี้นะครับเกาะสวยมากผู้คนก็น่ารักด้วยนะครับนี้่เอาละครับทีมกอไก่นะลองดูนิดนึงลองดูนิดนึง
โอ
ตรงนี้ เล่นไปแล้วสี่ข้อนะครับถ้าทีมกอไก่ตอบถูกนะครับ
อ่า
จะได้คะแนนเพิ่มมาเป็นสามคะแนนนะครับแต่ถ้าตอบผิดฮอนกฮูกได้มาเป็นสามคะแนนแทนนะครับ ตอบมาแล้วว่าสุราษฎร์ธานีใช้ตอประตักนะครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดไหมครับเด็ดไหมเด็ดไหมและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ดครับ ที่ ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับต้องใช้ดอชดานะครับน้องๆลองดูง่ายๆครับคำนี้นะครับถ้าเราตัดเครื่องหมายทันตคาตออกไปจะกลายเป็นสุราษฎรเห็นไหมครับคำว่าราษฎรนะซึ่งหมายถึงประชาชนนั่นเองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจริงๆแล้วมีชื่อเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันก็คือเมืองคนดีสุแปลว่าดีราษฎรก็คือคนคือประชาชนนั่นเองนะครับนะเห็นไหมครับดูง่ายๆนะไม่ใช่ตอประตักนะครับตัวย่อของจังหวัดนี้นะครับเราย่อว่าสอดอก็คือสอเสือดอชดานั่นเองนะครับลองไปเที่ยวกันได้ครับที่ภาคใต้ของเรานะครับทะเลสวยน้ำใสผู้คนน่ารักมากนะครับ
เย่ ย่า